โดยล่าสุดนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เข้าร่วมหารือกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือคิมจองอึนในวันพุธครับที่ศูนย์อวกาศวอสตอชนีคอสโมโดรมในภาคตะวันออกไกลของรัสเซียใกล้กับชายแดนจีนครับท่ามกลางการจับตามองของสหรัฐและเกาหลีใต้ คิมจองอึนยืนยันครับว่าตนสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยไม่มีเงื่อนไขต่อทุกการตัดสินใจของประธานาธิบดีปูตินสืบเนื่องจากการก่อสงครามของรัสเซียในยูเครนครับ การพบกันครั้งนี้นะครับมีขึ้นในขณะที่มีการรายงานอ้างคำพูดของเจ้าที่รัฐบาลชาติตะวันตกที่ไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะครับว่ารัสเซียหวังว่าจะได้รับกระสุนปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือสำหรับการใช้ในการต่อสู้กับยูเครนขณะที่เกาหลีเหนือก็ต้องการเทคโนโลยีดาวเทียมและเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ตลอดจนความช่วยเหลือด้านอาหารจากรัสเซียเช่นกันครับ ประธานาธิบดีปูตินกล่าวกับผู้นำคิมในวันพุธด้วยนะครับว่าเราจำเป็นต้องหารือในประเด็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมรวมทั้งสถานการณ์ในภูมิภาคนี้ และเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ารัสเซียจะช่วยเกาหลีเหนือสร้างดาวเทียมหรือไม่ผู้นำรัสเซียก็ตอบว่านั่นคือเหตุผลที่เรามาที่นี่ครับและอ้างด้วยว่าผู้นำเกาหลีเหนือแสดงความสนใจอย่างยิ่งต่อวิศวกรรมด้านจรวดและพยายามพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศอ้างอิงจากสื่อของรัฐบาลรัสเซียนะครับ ทั้งนี้ในขณะที่ผู้นำคิมกำลังเยือนรัสเซียในวันพุธนะครับเกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้สองลูก ลอยไปตกในน่านน้ำฝั่งตะวันออกครับโดยกองทัพเกาหลีใต้ระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวถูกยิงออกมาจากบริเวณใกล้กรุงเปียงยางและลอยออกไปไกลหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ ก่อนการเจรจาจะเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้และสหรัฐกล่าวว่าจะจับตามองการพบกันของสองผู้นำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในประเด็นว่าจะมีการทำข้อตกลงซื้อขายแลกเปลี่ยนอาวุธกันหรือไม่ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้กล่าวในวันพุธด้วยครับว่าความร่วมมือระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือควรอยู่บนแนวทางของการสร้างสันติภาพและความรุ่งเรืองบนคาบสมุทรเกาหลีพร้อมไปกับการยึดมั่นตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแมทธิวมิลเลอร์กล่าวว่าเราจะจับตามองสิ่งที่เกิดขึ้นและจะไม่ลังเลในการใช้มาตรการใดๆหากจำเป็น นักวิเคราะห์หลายคนชี้ถึงท่าทีของจีนที่ค่อนข้างเงียบต่อการพบกันของสองผู้นำนี้นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเชื่อว่าจีนต้องการจะจัดการสถานการณ์นี้อย่างระมัดระวังและไม่อยากถูกดึงเข้าสู่ข้อถกเถียงเรื่องการซื้อขายอาวุธระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
จุงแดจินผู้อำนวยการสถาบันฮานพีซที่มหาวิทยาลัยฮาลาในเกาหลีใต้ชี้ว่าจีนไม่จำเป็นต้องประกาศจุดยืนของตนเองในการเยือนรัสเซียของผู้นำคิมในครั้งนี้ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่จีนกำลังจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันเอเชียนเกมส์ที่เมืองหางโจวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับขณะเดียวกันสื่อรัสเซียรายงานว่าประธานาธิบดีปูตินและผู้นำคิมไม่มีแผนลงนามในเอกสารทางการใดๆหลังการหารือจบลงเมื่อวันพุธแต่โฆษกรัฐบาลรัสเซียยืนยันว่าเป็นการเจรจาที่สำคัญและมีแก่นสารครับ
ค่ะ ขยับกันไปที่สถานการณ์รัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะ เมื่อขีปนาวุธยูเครนโจมตีอู่ต่อเรือเชิงยุทธศาสตร์ในแคว้นไครเมียนะคะ เมื่อวันพุธทำให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสี่ คน ทำลายเรือที่อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง สอง ลำนะคะ และเกิดเพลิงไหม้บริเวณบางส่วนของอู่ต่อเรือตามการเปิดเผยของทางการรัสเซีย โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะ บอกว่ายูเครนมุ่งโจมตีอู่ต่อเรือด้วยขีปนาวุธร่อน สิบ ลูก และเรือไร้คนขับ สาม ลำในเซวัสโตโพลนะคะ พื้นที่ที่มีความสำคัญสำหรับกองเรือรัสเซียในทะเลดำ และว่าระบบป้องกันทางอากาศเข้าสกัดขีปนาวุธได้ เจ็ด ลูก และเรือทั้งหมดนะคะเมื่อวันจันทร์ยูเครนเผยว่าได้ยึดคืนแท่นขุดเจาะก๊าซและน้ำมันเชิงยุทธศาสตร์ในทะเลดำนะคะ ที่รัสเซียยึดครองไปเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะ กองทัพรัสเซียใช้แท่นขุดเจาะดังกล่าวสำหรับเป็นจุดขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ซึ่งยูเครนก็บอกว่าการเข้าควบคุมพื้นที่นี้จะช่วยให้ยูเครนสามารถยึดคืนแคว้นไครเมียกลับมาได้ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางทำเนียบประธานาธิบดียูเครนก็ระบุว่า รัสเซียโจมตีทำลาย สิบ เมืองและหมู่บ้านในเขตปกครองดอนเนส ซาปอริเชีย และเคอร์ซอนเมื่อวันพุธ ฆ่าชีวิตประชาชนอย่างน้อย สาม คนและบาดเจ็บ สิบสี่ คน ทำให้ทางสหประชาชาติกล่าวย้ำในวันพุธนะคะว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนยูเครนนั้นจะต้องยุติลงได้แล้วค่ะ
ครับ